อ๋อ เรามายืนอ่างน้ำร้อนทำให้อากาศ
Oh,
ในตัวเริ่มอุ่นขึ้น
much better. Oh no. No, no, no.
เดี๋ยวนะแล้วหมาป่ามาลงน้ำร้อนได้ไง
Run!
โอเคได้เวลาวิ่งแล้ว เฮ้ยเกือบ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  งั้น
Oh, not this again. My leg. I need to take care of this.
ในกล่องพยาบาลในการรักษาเรามีปะ
The cabin here. I should check inside.
ขึ้นยังไงวะเนี่ย